ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของงูกัดกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่เอ๊ะทำไมวันนี้รายการนี้ถึงเอามาพูดเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นว่าเวลางูกัดทุกคนจะมองว่างูอะไรเอ๊ะงูแบบไหนถึงต้องไปหาหมอแต่จริงๆแล้วความเชื่อนี้ถูกต้องไหมมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณหมอจริงๆนะแต่ก่อนมองว่าไอ้งูมีพิษกับไม่มีพิษถ้าจำแม่นว่างูตัวนี้มีพิษก็ไม่ต้องไปหาหมอปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่บ้านเลย
อืม ครับครับใช่ใช่
อันนี้คือแต่ก่อนนี้เป็นแบบนี้ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
คือถ้าเราคือต้องบอกว่าถ้าเห็นชัดเจนเลยอะเนาะ
อ่ะค่ะ
โอ้โหมันแบบ ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่น่ามีพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาถูกกัดเข้าไปเราอาจจะอยู่บ้านเฉยๆ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งอยากให้เปลี่ยนความเชื่อนี้ดีกว่า
อืม
เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกงูหรือบางทีเรามองไม่ชัดเพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ในที่มืด
ค่ะ
ใช่ไหมครับบางทีเดินไปอยู่ในที่มืดไปเหยียบมันโดนแล้วอะไรกัดเข้ามา
ใช่คุณหมอ มันฉกอ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามัวแต่ไปนั่งหาอยู่ตัวไหนถ่ายรูปไม่กลัวจะไปจับมันให้ได้เพื่อจะเอาไปให้คุณหมอดูอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะเปลี่ยนความเชื่อแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดดีกว่า
วันนี้เราก็เลยจะต้องมาคุยเรื่องนี้กันแหละค่ะคุณผู้ชมคุณหมอคะคุณหมอบอกว่าการที่ไปหาหมอเนี่ยคือเป็นเรื่องแรกที่เราควรที่จะนึกถึงเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรคุณหมอ
คืองูเนี่ยครับมีอย่างที่เราทราบกันนะมันมีทั้งงูมีพิษกับไม่มีพิษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้วิธีที่จะดูเราต้องมีความรู้อีก
อาใช่
พิษก็มีพิษตั้ง3ระบบอีกนะไม่ใช่ว่าพิษอย่างเดียวนะ
เหรอคะคุณหมอ อะไรบ้างอะไรบ้างคะ
พิษต่อระบบเลือดคือเลือดไม่แข็งตัวเลือดออกนะเลือดไม่แข็งตัวจะมีเลือดออกตามร่างกายมากขึ้นต่อระบบประสาท
อ๋อ
นะครับพวกนี้อย่างที่เคยได้ยินนะงูกัดแล้วทำไมปากแข็งหายใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะขยับเคลื่อนไม่ได้เพราะว่ามีพิษต่อระบบประสาท
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือมีพิษต่อระบบกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ถามว่าเราจำเป็นต้องไปแยกไหมเราไม่ใช่คุณหมอเพราะฉะนั้นเวลาสงสัยว่าเดินไปเหยียบอะไรหรือรู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีอะไรมาฉกกัดเรานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวมีแผลเลือดออกไม่ออก
ค่ะ
ยังไงให้ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับไปสถานพยาบาลใกล้บ้านที่สุดก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้จับงูไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่มีใครจับงูไปหาคุณหมอนะ นานๆจะมีแบบว่าชาวบ้านจับมาตีมาจนกระทั่งมันตายแล้วก็เอามาโชว์ให้ดูว่าเนี่ยตัวเนี้ยกัด
ค่ะ อืม
นะครับแต่น้อยมากจริงๆนะที่เหลือนี่ก็คือไม่รู้อะไรกัด
ค่ะ อืม
เข้าใจว่าเป็นงูเพราะว่าเดินเดินไปแล้วมันมืดฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหม
ค่ะ ใช่ อะสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปโรงพยาบาลก่อนเพราะอย่างน้อยคุณหมอเขาจะดูออกนะดูเบื้องต้นได้
อืม ค่ะ
แล้วภูมิประเทศแต่ละที่ไม่ว่าภาคเหนือกลางใต้อีสานกรุงเทพ มันงูคนละชนิดอีก
ใช่ค่ะคุณหมอถูกต้อง
ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ใช่ว่าโอ้งูนี้จะเจอได้ทุกที่นะมันจะเจอเป็นบางภูมิภาคของประเทศไทยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
คุณหมอจะวิเคราะห์ให้ได้แล้วจะได้รีบรักษาเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นงูพิษจะได้ฉีดเซรุ่ม
อื
นะครับเซรุ่มคืออะไร
ม อะไรอะคุณหมอคือเข้าใจว่าต้องเป็นตัวที่รีดออกมาจากงูอย่างงี้ไหมคะคุณหมอจริงๆแล้ว <chuckles> หรือว่ายังไง
ก็คือเป็นตัวที่เอาไปต้านพิษงูเลยนะครับเซรุ่มของงูเห่าก็คือมีเฉพาะมันเลยเอาไว้ต้านพิษงูเห่า
<chuckles> อ๋อ อืม ค่ะ
เพราะว่ารอให้ร่างกายสร้างไม่ทัน เพราะพิษจะเข้าสู่ระบบประสาทอย่างรวดเร็ว
อืม
นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลจะต้องเตรียมไว้เลย
อืม
เตรียมไว้แล้วสำหรับถ้ารู้ว่างูอะไร สันนิษฐานว่างูนี้เป็นงูอะไรกัดเขาจะฉีดเข้าเลย
ค่ะ
นะครับเพื่อไปบล็อกพิษไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย
อืมค่ะคุณหมออันนี้คือกรณีที่ไปถึงโรงพยาบาลแต่ที่น่าสนใจก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยภาพจำที่เราเห็นในละครว่ามันกัดตรงไหนต้องเอาอะไรมารัดถ้ากัดอยู่ตรงนี้ก็ต้องรัดก่อนมันจะวิ่งเข้าหัวใจอะไรแบบนี้อันนี้คือจริงๆแล้วคือถูกต้องไหมคุณหมอในวิธีการปฐมพยาบาล
นะครับ ใช่ครับ อืม อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ สมัยก่อนน่ะเขาแนะนำอย่างนั้นใช่ไหม
อาค่ะ
เออมีผมจำได้ว่ามีให้เอาดูดด้วยอะ
อาในละครพระเอกก็ดูดให้นางเอกไงคุณหมอขารัดเสร็จแล้วดูดพิษดูด
ใช่ไหม <laughs> ปัจจุบันไม่น่ามีแล้วนะโดนเซ็นเซอร์ไหม น่าจะต้องเซ็นเซอร์ออกนะครับเพราะว่าคนที่ดูดนั่นแหละจะแย่ก่อน
<chuckles> อา เพราะว่ามันเข้าไปปากอืมค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมครับนี่ใกล้สมองด้วยนะ เกิดในปากมีแผลมีอะไรเนี่ยโอ้โหเชื้อจากแผลเนี่ยเอางี้ถ้าสมมุติเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษก็ตามนะกัดเสร็จเราเห็นเลือดออกใช่ไหม
อา ค่ะ
สันนิษฐานเลยให้สันนิษฐานทุกอย่างว่าโดนกัดเนี่ยเป็นงูพิษไว้ก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พิษก็จะอยู่แถวแถวปากแผล ใช่ไหมครับเราจะต้องทำยังไงให้ เชื้อให้น้อยที่สุดพิษให้น้อยที่สุดต้องรีบล้างครับ เปิดน้ำเลยนะครับเปิดน้ำอย่ามามัวเช็ดนะเปิดน้ำก๊อกเลยครับล้างออกให้มากที่สุดบีบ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 เลือดให้ออกมากที่สุดแล้วเอาน้ำชโลมออกให้มากที่สุดก่อน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าเป็นไปได้ต้องอย่าขยับส่วนนั้นเพราะอะไร
เพราะอะไรคุณหมอ
ถ้าขยับส่วนนั้นบ่อยๆมันเหมือนเราไปกระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียน
กระตุ้นอ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันมีพิษอยู่มันก็จะรีบไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายงั้นเขาถึงได้บอกว่าอ่ะดามเลยครับใช่ไหมดามบางคนหาอะไรไม้อะไรพันดามไว้ก่อนเลยอย่าให้ขยับ
อืม ดามค่ะ อืม
ถ้าโดนที่แขนนะ
ค่ะ
ถ้าโดนที่ขาก็ดามขาไว้นะอย่าให้ขาขยับนะ
อืม
ส่วนที่วิธีที่ว่าขันชะเนาะใช่ไหม
ค่ะคุณหมอ
รัดไว้ส่วนบนส่วนล่างนะอาจจะไม่จำเป็น
รัดไว้ ไม่จำเป็น
ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ขยับแล้วไม่จำเป็นละ
อืม
ไม่ต้องไปรัดเพราะอะไรครับรู้ไหมถ้าเกิดรัดจะเกิดขึ้นเกิดอะไร
นั่นสิคะคุณหมอ
เลือดมันไม่ไปเลี้ยงที่ขาขาเน่าเลยนะสมมติเราโดนกัดที่ขาใช่ไหมบางคนก็รัดเลยไม่อยากให้มันเข้ามาสู่ร่างกายไม่เข้าหัวใจใช่ไหม
อ๋อ ตกใจ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็รัดต้นขาเลยทีนี้รัดแล้วไม่คลายด้วย
<chuckles>
รัดทิ้งเป็นชั่วโมงเลยเลือดก็จากหัวใจวิ่งไปเลี้ยงขาไม่ได้
เออ ค่ะ
อ้าวขาเลือดขาดเลือดไปเลี้ยงขาเน่าอีก
อืม โอ้อาการหนักนะคุณหมอ
กลายเป็นเรื่องใหญ่อีก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้
<chuckles>
ทำให้ส่วนที่โดนกัดนั้นนะสะอาดเอาเชื้อออกให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วทำให้มันอยู่นิ่ง
อื
นะครับพันไว้หรือหาอะไรดามไว้ไม่ให้มีการขยับ
ม ค่ะ คุณหมอคะแล้วพวกแอลกอฮอล์อะไรงี้ไม่จำเป็นใช่ไหมคะยังไม่จำเป็นเนาะ
ยังไม่จำเป็นครับล้างน้ำก่อนเลยครับล้างน้ำให้เยอะที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
ย้ำเยอะที่สุดเหมือนกับตรงนั้นมันมีเชื้ออยู่อ่ะ
อืม
บีบบีบบีบเลือดแล้วก็เอาน้ำล้างออกเปิดก๊อกล้างเลยครับ
ค่ะ
ล้างให้มากที่สุดแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล รีบโทรเรียก1669ก็ได้เพื่อให้ไปสู่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
อืม ค่ะฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะจากมุมจำภาพจำเดิมที่เราคิดอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการถูกงูกัดแล้ววันนี้ฟังคุณหมอทีแล้วรู้สึกยังไงนำไปปฏิบัติได้นะคะช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมเลยค่ะถ้ากรณีช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนี่คือเราสามารถเจองูได้ตลอดวิธีการปฏิบัติตัว
ครับ ใช่ครับ เบื้องต้นนะครับอยากทำให้บริเวณบ้านของท่านเนี่ยบริเวณที่อยู่อาศัยให้มันเขาเรียกว่าอะไรโล่งๆโปร่งๆไว้งูจะไม่อยู่ที่โล่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นอะไรที่เอาของไปซุกไว้ ก็พยายามดูแลให้มันสะอาดแล้วกันนะ
อืม
ดูแลพยายามให้มันโล่งแล้วก็มองเห็นชัดๆแสงแดดส่องถึงเนี่ยงูจะไม่อยู่แต่ยังไงก็ตามถ้ามันจำเป็นแล้วก็มันเลี่ยงไม่ได้นะครับเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยพยายามหาไม้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
หาไม้เขี่ยๆถ้าเราต้องเดินในที่นาที่สวนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใบไม้ใบหญ้าเยอะหญ้ารกเอาอะไรหาไม้แล้วเคาะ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 ก่อน
อืม
งูเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องการจะกัดเราหรอก
ค่ะ
แต่มันจะตกใจถ้าเราไปเหยียบหรือไปอยู่ใกล้มันแต่ถ้าเราเคาะมันจะไปก่อน
อืมค่ะ
นะ
สัญชาตญาณของเขานะคุณหมอ
แล้วถ้าเมื่อไหร่เกิดไปเผลอเหยียบอะไรก็ตามแล้วมันเหมือนมีอะไรฉกกัดขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
ก็ให้ดูก่อนเลยโอเคถ้าไม่ว่าจะมีเลือดออกไม่เลือดออกนะครับล้างแผลทำความสะอาดเสร็จแล้วพยายามถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นงูหรือเปล่านะครับก็ไปโรงพยาบาลแล้วพยายามทำให้ส่วนนั้นขยับน้อยที่สุดนะอาจจะหาอะไรดามไว้พันไว้แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตนะครับ
อืมค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะได้กระจ่างเรื่องของการที่จะป้องกันงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษที่เวลามากัดเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยรวมถึงเรื่องของการจัดเก็บบ้านด้วยเวลาไปไหนมาไหนนะคะคุณผู้ชมป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมได้ทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม